ทุกคนนะคะ ทุกคนทุกคนฟังทางนี้ค่ะ วิตามินลดเอวมาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะคุมหิวนะคะ และช่วยเร่งการเผาผลาญเน้นกระชับสัดส่วนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระชับได้จริงไหม โดยเฉพาะบริเวณเอวของคุณผู้หญิงที่สะสมไขมันได้ง่ายมากๆค่ะ นี่นะคะสายวัดปกตินะคะ no app นะคะ คลิปนี้ no app นะคะ เราจะวัดกันเป็นนิ้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอวเท่าไหร่นะคะ ใครนะคะเอวเอวเล็กกว่านี้ไม่ต้องทักมานะคะอ่าล็อกไว้ตรงนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเอวยี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีเอวกว่า ยี่สิบสี่ คุณมีรูปร่างที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ใครนะคะเอวหนากว่า ยี่สิบสี่ รีบทักกันเข้ามาค่ะ สามีชอบผู้หญิงเอวเล็กนะ อย่าเชื่อเขานะคะ ทุกคนว่าเขาชอบให้เราอวบนะคะ ไม่จริงไม่จริงค่ะ อวบได้แค่บนและล่างเท่านั้นนะคะ แต่เอวต้องเล็กค่ะ ยังไงนะคะ วิตามินดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วนไมนาจี้พร้อมดูแลลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะ ทักกันเข้ามานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นของแถมเพียบเลย